ครับสำหรับรอบนี้เราก็จะมาเทสปืนหนังสติ๊กนะครับใช้ยิงลูกธนูนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะเข้าเป้าหรือแรงมากแค่ไหนนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ รอบนี้ก็จะยิงลูกโป่งนะครับไปดูกันเลย โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับ เยี่ยมครับรอบนี้ก็จะยิงกระป๋องนะครับไปดูกันเลยนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะไปดูเป้ากันเลยนะครับ กระเด็นไปไกลเลยนะครับ โอ้แรงมากเลยนะครับ เข้ากระป๋อง หัวอยู่นี้ ท้ายก็อยู่นี้นะครับเข้ากระป๋องทะลุเสียหายมากเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ครับสำหรับรอบนี้ก็จะพามาทำปืนยิงหนังสติ๊กนะครับแต่ใช้ยิงเป็นลูกธนูนะครับก็ไปดูขั้นตอนการทำทำแบบง่ายๆนะครับทำแบบบ้านๆก็ไปดูขั้นตอนการทำเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวปืนหนังสติ๊กนะครับที่ใช้ยิงเป็นลูกธนูในการยิงนะครับ หลังจากทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็ จะมาดูกันเลยว่า จะแม่นยำมากแค่ไหนนะครับ ส่วนลูกที่ใช้ก็ใช้เป็นลูกธนูนะครับ ในการขั้นตอนการใส่ก็จะไปดูกันเลยว่า ใส่ยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เวลายิงก็จะอยู่ประทับป่าประมาณนี้นะครับ ในการใช้ยิง ส่วนตัวประคองลูกก็เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนลูกก็เป็นลูกหัวเหล็ก ลูกธนูหัวเหล็กนะครับ ต่อไปเราก็จะไปลงสนามลองดูนะครับ ไปลงสนามที่ป่านะครับ ว่าจะแรงหรือเข้าเป้ามากแค่ไหนนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จใหม่ๆนะครับ ปืนยิงหนังสติ๊กแต่ใช้ ยิงเป็นลูกธนูในการทดสอบนะครับ ว่าจะแรงหรือเข้าเป้าแม่นยำมากแค่ไหนนะครับ ก็ไปดูกันเลย ในการทดสอบที่เขาจะไปทดสอบที่ป่านะครับ จากนั้นก็มาลองฟังเสียงเปล่าๆดูครับ โอ้เสียงหนักแน่นมากเลยนะครับ จากนั้นก็มาฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเทสปืน ยิงหนังสติ๊กนะครับ แต่เราจะใช้เป็นลูกธนูในการเทสทดสอบในครั้งนี้ก็ ว่าจะแรงเข้าเป้ามากแค่ไหนก็ จะทำความเสียหายให้กับเป้ามากแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่า จะแรงเข้าเป้าหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูกันเลย สำหรับลูกที่ใช้ก็เป็น ลูกธนูนะครับ ในการเทสทดสอบในครั้งนี้ก็ ใช้เป็นลูกธนูนะครับ นี่นะครับลูกธนู ก็ไปดูกันเลยนะครับ จะทำความเสียหายเป้ามากแค่ไหนก็ไปดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเทสปืนยิงลูกธนูนะครับ สำหรับ รอบนี้ก็ไปดูกันเลยว่าจะเข้าเป้าแรงมากแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับลูกที่ใช้ก็เป็นลูกธนูนะครับ ธนูหัวเหล็กนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ในระยะการยิงสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ เมตรนะครับ โอ้ เอากลางกระป๋องเลยนะครับ ครับสำหรับลูกที่สองก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะไปดูเป้ากันเลยนะครับ กระเด็นไปไกลเลยนะครับ โอ้แรงมากเลยนะครับ เข้ากระป๋อง หัวอยู่นี้ ท้ายก็อยู่นี้นะครับ เข้ากระป๋องทะลุเสียหายมากเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ครับสำหรับลูกที่สามเราก็จะให้ดูมุมกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่า จะแรงมากแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าสุดยอดลูกก็ไปโน้นเลยนะครับ ในการยิงทดสอบก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาดูมุมกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ โอ้ก็สุดยอดมากเลยนะครับก็ทะลุกระป๋องเลยนะครับรอบนี้ก็ทะลุกระป๋องลูกไปโน้นเลยนะครับ แรงนะครับแรงแรงสุดยอดเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเทสปืนยิงหนังสติ๊กนะครับว่าจะแรงเข้าเป้ามากแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาเทสกันหลายๆลูกให้ดูกันเยอะๆกันเลยไปเลยนะครับรอบนี้ก็จะมาเทส ยิงขวดน้ำนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะแรงเข้าเป้ามากแค่ไหนนะครับ โอ้ทะลุขวดน้ำเลยนะครับโอ้แรงมากเลยแรงแรงแรงทะลุขวดน้ำกระเด็นไปโน้นเลยนะครับสุดยอดเยี่ยม ครับสำหรับรอบนี้แล้วก็จะมาเทสปืนหนังสติ๊กนะครับยิงขวดแก้วนะครับส่วนลูกที่ใช้ก็ใช้เป็นลูกธนูนะครับในระยะ เจ็ดถึงสิบ เมตรนะครับว่าจะแม่นยำหรือเข้าเป้ามากแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ เยี่ยม ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ รอบนี้ก็ ทะลุกระป๋องอีกเหมือนเดิมนะครับลูกกระเด็นไปไกลเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้แล้วก็ได้มาเทสปืนหนังสติ๊กนะครับที่ใช้ ลูกธนูในการยิงนะครับก็ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับวันนี้ก็เทสให้ดูกันเยอะๆหลายๆลูกเทสกันยาวๆเลยนะครับก็ถือว่าเข้าเป้าหมดทุกลูกนะครับ ก็ถือว่าแม่นมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ